ไม่ว่าไป
เกม
การติดแจ็คเลยหรือ
เน็ตแจ็คไม่ค่อยเข้าขาแหละ
ใช่ สิ ก็แจ็คมันเก่า
แล้วพี่ไปหลาย
ศูนย์ศูนย์
โอ้ยกูเนี่ยกูมีเยอะ
จับต้อง
มึงแย่งกูได้คู่กับพี่นัท
อ๋อจะต้องเตะใช่ไหมดึงเนี้ยเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยวนะ
เออ
ดึงเน็ตก่อน
เออนี่ตัวตึงเดี๋ยวเราเตะมาข้างนี้
เออ
เออ
ดูลูกไป
ดูลูกไป เป็นเชฟปะเนี่ย
บอก
<laughs>
เอาไป
โอ้ยของเราใหม่อ่ะ
พี่เขาจอง
แม่งต้องไปพูดแม่ลูกอ่ะ
พี่นัทเขาจองตัวไว้เดี๋ยว
เออ
ยอมตัวได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยพูดเป็นล้านเลยนะ มาจะชนะก็ได้แจ็ค เปิด
ไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับขนม
โอ้ยแบก ไอ้ขามเลย
โอ้ย
ตัวดีตัวดี
โอ้ยจานตอมไม่ตีกันแท้
เตะอะไรเนี่ยเตะอะไรเนี่ย
เห็นว่าจะโดนลูกข้าใหม่นิ้ว
ต้องติดเกี่ยวเสยเหรอ
เฮ้ย
เข้ากัน ลูกมันสองไปอยู่
เกมบังกล้อง
แกไปก่อนก็ได้พี่
เกี่ยวไป
เฮ้ย สวัสดีครับ
เอ๊ะ
โอ้
พี่เองลูกนี่โทษโทษ
โยนดีครับ
ระเบิดสิครับก่อนแม่งเต็มตรงนี้เลย เฮ้ย
ออก
โอ้โห
โอ้
นะ
ย
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นบอกยัง
เห็นแล้วแล้ว
อ๋อ ซื้อไปให้พวกนั้นมันรับได้ไง นี่ตัวเปิดตัวเทพอ่ะ
เฮ้ย
อ้า
ห้าสองก่อนเดียวอ่ะ
บุษีกับรองเท้าฮะ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
ไอ้นัทเหี้ยไอ้นัทเหี้ย
ไปแล้วแล้ว
เกมหน่อยนี่จะข้ามแล้วนะ
โยนเดี๋ยววะ
เอาพี่เดียวไอ้พี่มาเขาคิดดูอย่าง เขาคิดดูอย่างพี่มา
นี่แหละ โอ้โห
มีรถนะคันนึง
เอ้า
เออ
โอ้
จะเก็บระวังเลย
มีมา
แข่งเรานะ
ฝากมีร่วงแผ่นหล่นใส่หัวเรียบร้อย
เข้าไปทำยางเข้าไป
ฮะ
เข้าไปแล้วทำยางเจ็ดสอง
ฝากก็รีบพากันไปงานเลย
เจ็ดที่เป๋า
เอาเอาเอา เร็วโมโหเร็วโมโหเร็ว
ปัง โอ้ยขยับเอาแล้ว
พี่ต้องโมโหแล้ว
ให้ยืนอยู่นี่ปะเออ
สามเจ็ด
ก็รู้ลูกลูกสาแกจะมาทางไหน
เนียนกิฟดอกนี้
แตกเลยเนี่ย
มันงั้นเราออกไป
เฮ้ยรอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า
รอดหรือเปล่า เออ
โอ้ รอดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
สิบเมตรยี่สิบเมตร
ไอ้นี่เสิร์ฟดียังไง
ห้าแปด
เกี่ยวกับพี่อะไร
สามลูกสามลูกทัน อีกสามลูกเกม
บังอะไรนึงก่อน
อีกสองลูกเกม สามลูกทันสองเออสี่ลูกทัน
นั่นเล่นมายากลแล้ว
เก้า
มันจะเป็นลูกเขาแล้ว
สิบ
โอ้ยอย่าไปใส่เรื่องผ้าพวกหัวนะ
แล้วเพชรมันหน้ามาเจอจานต้อม
อ๋อ
ที่จะต้องเจอแต่เพชรที่เปลี่ยนไปใหม่
เปลี่ยนนะเพชรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้เนี่ย
เอา
สวย
ปังโอ้โห
อ้าวอยู่อ่ะ ออกออกออก
เปิดร้านแล้ว
จะต้องสองลูกก็ได้จะต้อง
แต้มเดียว เกม
พี่นับ
รถรถ
โอ้ติดน่องเลยเมื่อกี้
เอ้มันติดสองทีแล้วไงเมื่อกี้นะปึ๊บปึ๊บไปแล้วไง
เปิดร้านแล้วเมื่อกี้ทำมันลงมา